านศึกษาแห่งแรกในประเทศไทย ที่มีการจัดกิจกรรมยุวกาชาดครบ 100% จากการพัฒนากระบวนการเรียนการสอนจนเป็นที่ยอมรับ และเกิดประโยชน์กับคณะครูนักเรียนทำให้โรงเรียนวัดโสดาประดิษฐาราม กลายเป็นสถานศึกษาต้นแบบของการจัดกิจกรรมยุวกาชาดจนได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรต่างๆ มากมาย จากปัญหาขาดแคลนผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารี และการมองการไกลของนายราตรีแออ่วม ผู้อำนวยการโรงเรียนที่ต้องการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ที่เชื่อว่าการจัดกิจกรรมยุวกาชาดสามารถพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้มีระเบียบวินัย การดูแลรักษาสุขภาพ เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ เหมือนกับกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี จึงหันมาจัดกิจกรรมยุวกาชาดครบ 100% ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2551 และมีการดำเนินการขับเคลื่อนเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน นับเป็นความภาคภูมิใจของคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดโสดาประดิษฐาราม ที่วันนี้โรงเรียนได้มีโอกาสจัดการเรียนการสอนกิจกรรมยุวกาชาดให้กับนักเรียนชายและนักเรียนหญิง ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 6 และจากการที่ผู้สื่อข่าวได้ลงไปเห็นการจัดกิจกรรมยุวกาชาดและการบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียนทำให้ผู้สื่อข่าวได้เห็นถึงความตั้งใจ และผลสำเร็จของการจัดกิจกรรม ความเป็นระเบียบวินัยของนักเรียน รวมถึงการควบคุมดูแลของนายกสภายุวกาชาดทำให้การบริหารดูแลนักเรียนโรงเรียนแห่งนี้ เป็นรูปแบบของพี่ดูแลน้อง ไม่ใช่เพียงแต่คณะครูดูแลนักเรียนอย่างเดียว จากการสอบถามนายราตรีแออ่วม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโสดาประดิษฐาราม นายกสมาคมผู้บังคับบัญชายุวกาชาดจังหวัดราชบุรี และผู้ได้รับโล่รางวัลผู้บริหารงานยุวกาชาดดีเด่นระดับชาติ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อวันที่ 27 มกราคม ปีพุทธศักราช 2556 กล่าวว่าการจัดกิจกรรมยุวกาชาดของโรงเรียน ถือได้ว่าประสบความสำเร็จสูงสุด จากการพลิกวิกฤตเป็นโอกาส และการได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากคณะครูนักเรียนทำให้การจัดกิจกรรมยุวกาชาดบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ มีการขยายเครือข่ายการจัดกิจกรรมไปยังสถานศึกษา และหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดราชบุรี รวมถึงการให้นักเรียนได้ลงพื้นที่ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชุมชนโดยรอบ
กิจกรรมนี้พอเปลี่ยนแปลงแล้วเด็กๆให้ความ ร่วมมือดีมาก คณะครูก็ให้ความร่วมมือดีมากเพราะว่าเราจัดกิจกรรมลูกเสือมาเป็นเวลานานแล้วลองเปลี่ยนกิจกรรมยุวกาชาดดูบ้าง ซึ่งหลักการแล้วไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยครับเป็นการพัฒนาเด็กด้วยการใช้กิจกรรมเท่านั้นเอง เมื่อเราใช้กิจกรรมยุวกาชาดแล้ว เด็กๆยึดมั่นในเรื่องของคำปฏิญาณตนซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและความสัมพันธภาพอันดี ส่วนความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นั้น ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม จึงไม่มีอะไรแตกต่างระหว่างลูกเสือและยุวกาชาด
การจัดกิจกรรมยุวกาชาดของโรงเรียนวัดโสดาประดิษฐาราม จัดให้มีการเข้ากิจกรรมทุกวันพฤหัสของสัปดาห์ โดยนักเรียนจะต้องมีการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากนายกสภายุวกาชาดและหัวหน้าหน่วยสีแต่ละสี ซึ่งกิจกรรมที่มีการจัดขึ้นให้นักเรียน จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนและพัฒนา ต่อเนื่อง โดยผู้อำนวยการโรงเรียนจะเป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นของคณะครู นายกสภายุวกาชาดและหัวหน้าหน่วยสีแต่ละสี ที่มีการเสนอความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมที่เกิดประโยชน์กับผู้เรียน สำหรับกิจกรรมที่โรงเรียนวัดโสดาประดิษฐาราม มีการพัฒนาส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน จนสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ และการดำเนินชีวิตประจำวันได้ คือเรื่องการส่งเสริมการเล่นดนตรี เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีรายได้ระหว่างเรียน และการทำกิจกรรมที่ดีร่วมกันระหว่างเพื่อนนักเรียน การดูแลรักษาสุขภาพ โดยการให้นักเรียนตรวจสุขภาพเครื่องแต่งกายกันเอง เพื่อสำรวจความเรียบร้อย และข้อบกพร่องของเพื่อนในกลุ่มในชั้นเรียน เป็นการส่งเสริมสุขลักษณะ ให้นักเรียนรักษาสุขภาพ ดูแลรักษาความสะอาดในเรื่องของเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย และอวัยวะร่างกายของตนเอง เพื่อป้องกันความเจ็บป่วยที่อาจเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์อีกมากมาย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถในทุกๆด้าน ทั้งในเรื่องของการเรียน การออกกำลังกาย และการอยู่ร่วมกันในสังคม จากทักษะวิชาความรู้ที่นักเรียนได้รับจากการจัดกิจกรรมยุวกาชาดนักเรียนสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต การดูแลตนเอง ครอบครัวและผู้อื่น เพื่อให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
หนูดีใจมากที่โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมยุวกาชาดขึ้น เพราะจะเกิดผล ประโยชน์กับนักเรียนทั้งหมด คือการ ดูแลสุขภาพของตนเอง แล้วก็ให้พี่ชั้นป .4 ป .5 ป .6 ไปตรวจน้องป .1 ป .2 ป .3 แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ คือวันพระโรงเรียนเราก็ จะพาไปทำความสะอาดวัด แล้วก็จะพาไป ทำบุญที่วัดค่ะ แล้วก็ไปมีการเยี่ยมบ้านไปดูแล ผู้สูงอายุ ค่ะ ดีใจมากค่ะที่ได้มาเรียนกิจกรรมยุวกาชาดค่ะ
การจัดกิจกรรมยุวกาชาดที่ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูนักเรียนโรงเรียนวัดโสดาประดิษฐารามได้ร่วมกันขับเคลื่อน จะเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียนให้เป็นระบบ และมีระเบียบวินัย โดยนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียน จะได้ซึมซับประสบการณ์ การเรียนรู้จนเกิดเป็นนิสัย สามารถนำไปปรับใช้ในการดูแลและช่วยเหลือผู้อื่น จากการจัดกิจกรรมในช่วงตลอดระยะปีการศึกษา นักเรียนจะได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกัน การเคารพกฎของโรงเรียน การดูแลรักษาสุขภาพ การบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น และการปฏิบัติตามคำปฏิญาณอย่างเคร่งครัด นับเป็นการสร้างวินัยให้กับนักเรียน และการฝึกการเป็นผู้นำที่ดี และเพื่อให้การจัดกิจกรรมยุวกาชาดของโรงเรียนวัดโสดาประดิษฐาราม สามารถส่งเสริมการทำกิจกรรมได้อย่างเป็นระบบ และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับสถานศึกษาที่เข้ามาชมกิจกรรม ทางโรงเรียนได้มีโครงการจัดสร้างอาคารยุวกาชาดสำหรับการจัดกิจกรรม จึงขอความอนุเคราะห์จากผู้ที่ต้องการสนับสนุน การจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับนักเรียนและชุมชน เพื่อให้โรงเรียนได้มีอาคารสำหรับการทำกิจกรรมยุวกาชาดแบบเต็มรูปแบบ และรองรับสมาชิกเครือข่ายสถานศึกษาที่เข้ามาดูงาน ได้ร่วมทำกิจกรรมที่ก่อประโยชน์กับนักเรียน และการพัฒนาสถานศึกษาต่อไปคบยะอิสรานนท์ทีมข่าว RCTV รายงาน